สวัสดีครับจ่าบอยเจบีนะครับโอ้วันนี้ลมแรงนิดนึงนะครับ เมื่อวานไปเพชรบุรีมาก็ไปได้เก็บหอยนะครับหอย เดี๋ยวผมลงคลิปไว้แล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้อัปโหลดนะครับนี่คือเป็นไข่หอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ ที่ตอนนี้ทางตลาดนิยมมากนะครับ ก็มีการเอามาฟักตัวก่อนมาต้องแค่ไหนเอาฟักตัวก่อนนะครับ ก็คือเอาไข่เนี่ยลอยตะกร้านะครับไข่ที่ในบ้านนะครับนี่ เอามาลอยตะกร้า เพื่อให้ตัวที่มัน ฟักแล้วเดินลงไปในน้ำแล้วก็ หาจอกอุ้ยนู่นนะนู่นนะ เป็นตัวเยอะอยู่นะครับ เริ่มแตกแล้วเพราะว่าที่ผมเคยเอาไข่มาก่อนหน้าเนี่ย ก็จำนวนหนึ่งแต่ว่าไม่เยอะเท่าที่เพชรบุรีเพชรบุรีเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะได้ไปอีกสักรอบหนึ่งเพื่อไปเอาไข่หอยเชอรี่เนี่ยพอเอามาเยอะนะครับเพราะรอบนี้วิ่งหาแค่ในโซนตลิ่งที่พวกเราไปพักอยู่เท่านั้นเองนะครับ ก็ทิ้งเอาไว้ ส่วนการลงเลี้ยงเนี่ย ผมก็รอให้มันโตอีกนิดนึงแล้วก็จะไปลงที่กระชังนะครับกระชังตะข่ายเขียวเพื่อเอาไว้ในบ่อนี่แหละบ่อที่มีนี่แหละเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้ ผมคิดหาวิธีทางหลายๆอย่าง เพื่อให้พี่น้องยูทูบเบอร์ในทีมงานเนี่ย มีคลิปทำนะครับหลายๆหลากหลายอย่างหลายๆอย่างไม่ซ้ำแบบนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะมีไอเดียนะครับ ผมก็พยายามหาทุกอย่างแล้วทำทุกอย่างแล้ว นะครับ ก็ผมเองก็จะทำคลิป มีช่องอีกช่องหนึ่งนะครับทำคลิปพวกเกษตร จ่าบอยเจบีเกษตรออนไลน์นะครับฝากติดตามด้วยกดไปหาจ่าบอยเจบีเกษตรออนไลน์ เพื่อจะเอาความรู้ต่างๆนะครับ ที่ได้ศึกษาตัวนี้ผมไม่เคยเลี้ยงนะหอยเชอรี่เนี่ยเคยแค่โยนลงบ่อมันก็แพร่พันธุ์แต่สุดท้ายไม่เหลือนก นกเอาไปกินหมดครับเพราะงั้นตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมจะทดลอง หลังจากที่ผมทดลองเลี้ยงมาหลายอย่างก็คือทั้งจิ้งหรีดก็โอเค ประสบความสำเร็จแล้วเป็นแล้วนะครับ ทีนี้ว่าถ้าเกิดผมจะทำรอบต่อไปเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เราทำเพื่อเรียนรู้เพื่อให้เป็นก่อนที่จะนำความรู้ต่างๆ มาสอนคน ผมต้องฝึกทำก่อน ถ้าทำแล้วมันได้ผลก็จะเอาความรู้นั้นมาเผยแพร่ต่อไป ส่วนตัวนี้นะครับ ผมยังไม่เคยทำนี่คือครั้งแรกนะครับ ทีนี้ผมก็จะดูแล้วว่าไปศึกษาดูด้วยว่าจาก YouTube เนี่ยว่ามันเลี้ยงใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะโตแบบนี้แล้วก็เลี้ยงดูยังไงนะครับ ทีนี้ก็จะเอาสิ่งที่เป็นประสบการณ์นั้นนะ มาเผยแพร่ ส่วนพื้นที่นั้นกว้างขวางนะว่ามีบ่อเยอะ ผมก็จะลงไปเรื่อยๆ หลังจากชุดนี้ดูก่อนว่าเก็บมาจำนวนเท่านี้นะครับ พอลงกระชังแล้วเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่นะแต่ว่าศัตรูที่สำคัญของมันก็คือนกนะครับ นกจะมากินปลาบ้างอะไรบ้างในนี้เยอะเยอะเยอะครับนก ส่วน ในการแพร่เขาเรียกแพร่พันธุ์ ผมว่ามันแพร่พันธุ์ง่ายมากเร็วมากครับ อย่างน้อยถ้าผมทิ้งลงบ่อเนี่ยมันก็จะมีแพร่พันธุ์บ้าง แต่ทีนี้เราต้องการที่จะจับตัวแม่มันมาจำหน่ายง่าย ๆ นะครับ เราก็มีการกักบริเวณก็คือใช้กระชังนะครับ ต่อไปก็อาจจะเป็นบ่อปูนลองกระชังก่อนนะฮะลองกระชังก่อนว่าการตลาดเป็นยังไง แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์รวมผลไม้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ผลไม้ตามฤดูกาลช่วงแรกนี้จะลงแตงโมก่อนนะแตงโมจะมาลงก่อนวันสองวันนี่แหละเดี๋ยวผมก็รอเตรียมพื้นที่ก่อนนะครับเอาแตงโมเหมาสวนมาจากปราจีนบุรีแล้วก็ชาวสวนที่เป็นเครือข่ายของพวกกันนี่แหละของพี่น้อง FC นี่แหละนะครับมาช่วยกันเพราะว่า ผมคือเหมาสวนเนี่ยมันจะถูกนะครับก็คือสามารถเอาราคาส่งให้กับแม่ค้าได้ส่วนหอยเหมือนกันนะครับหอยเหมือนกันก็อาจจะเป็นทั้งจำหน่ายทั้งปลีกทั้งส่งอันนั้นคืออนาคตนะครับเพราะว่าผมยังพูดอะไรมากไม่ได้เรื่องหอยแต่ว่าถ้าเกิดเลี้ยงหอยไม่โตเนี่ยก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้ว หอยมันไม่ต้องมาป้อนข้าวมันนะครับมันให้อาหารแค่ วันหนึ่งมันอยู่ได้หลายวันนะครับทีนี้ว่าก็มาดูกันว่า มันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนในการนำไข่ชุดแรกชุดนี้นะครับมาลง ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามในคลิปต่อไปสวัสดีครับ